ย้อนวัยเด็ก ย้อนวัยเด็ก
ย้อนวัยเด็ก
บ่ได้ สถานที่แบบว่าให้เด็กน้อยเล่นประเทศไทย ไผสิบ่อยากเล่น
ปล่อยให้เด็กน้อยเล่นนะ เฮาอย่าไป
เบิ่งแน่
ปล่อยให้เด็กน้อยเล่น เฮาอย่าไปเล่น
เบิ่งในสถานที่แบบว่าเพิ่นเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นประเทศไทย เบิ่งแน่หา ไผสิบ่อยากเล่น เบิ่งแน่ สร้างประโยชน์แบบพื้นที่ทุกพื้นที่ทุกตารางเมตร สร้างประโยชน์มหาศาล เบิ่ง งามบ่เจ้าว่า สีสันไอเดียเนาะ บ่มีภาษาจีนเด้
บ่มีภาษาจีนเนาะ
บ่มี มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเด้ บ่มีภาษาจีนเด้ แล้วก็บ่มีภาษาเวียดอีก
มีภาษาเวียด
บ่มี สะอาดสุดยอดเลยนะ ความสะอาด
เบิ่งทางย่าง
เบิ่งทางย่าง
ทางย่าง สะอาดอีหลีนะ
นี่ตรงนี้บ่อยครั้งอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์ตกลงมา
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์
ตกลงมาไส
เนี่ย
นี่เหรอ
แล้วด้านบนนี้เขาจะห้ามมอเตอร์ไซค์วิ่ง
อ๋อ เบิ่งโครงสร้างพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ สวนสุขภาพนะพี่น้อง ข้างบนก็จะโครงสร้างมันพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ยนะ ไอ้เราบ่แม่นว่า แม่นก็เคยเว้าหลายๆ คลิปนะ ที่ว่าคนไทยเพิ่นเก่งการก่อสร้าง การออกแบบเนาะพี่น้อง การออกแบบวิศวกรคนไทยเพิ่นเก่งอีหลี ยอมรับ อันนี้ยอมรับจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เก่ง เก่งแบบระดับอิหยังก็พี่น้อง คือนานาชาติก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นเก่งอีหลีเนาะ ล่าสุดก็จะมีคนไทยไปสร้างรถไฟฟ้าให้อิหยังก็พี่น้อง ชาวบังกลาเทศนี่แหละนะ เนี่ยก็เห็นคลิปอยู่ เห็นก็นี่แหละ คือฝีมือของคนไทยนะท่านผู้ชมครับนะ อันนี้จะเป็นสวนนะพี่น้องเอ้ย นี่สวนสาธารณะนะ ข้างบนก็จะเป็นโครงสร้างแบบ บ่แม่นว่าทางด่วนเส้นข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่แม่นก็จะแพนภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกนะ ที่บ่แม่นเปิดคลิปรอบแรกเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นสวนสุขภาพ เป็นหม่องเด็กน้อยนะ หม่องเด็กเล่นเนาะ ผู้ปกครองนะพี่น้องเนาะ สามารถเอาเด็กน้อยมาออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจหลายเนาะ สะอาดนะ พื้นที่ก็สะอาดนะท่านผู้ชมครับนะ อันนี้ก็เป็นทางคนย่างนะพี่น้องเอ้ย บ่เป็นทางรถนี่ ขนาดทางคนย่างก็ยังขนาดนี้เดี๋ยวทาสีแบบสวยนะ ออกสีฟ้าสีเขียวนะท่านผู้ชมครับนะ เบิ่งนะ โครงสร้างนี่ก็คือความฝีมือของคนไทยพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นสร้าง คนไทยเพิ่นสร้าง สร้างซื่อๆ บ่แม่นก็ยังงึดแล้วนะ สร้างทางตรงซื่อๆ บ่แม่นก็ยังงึดแล้วนะ ในสร้างโค้งแบบนี้พี่น้องนะ โค้งแบบนี้ สร้างโค้งแบบนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยนะ มันงึดหลายนะ ข้างล่างก็เป็นสวนนะมี นักท่องเที่ยวหลาย งามนะ เราเห็นมันเป็นงามได้บ่โบเนี่ยมึงเนี่ย สร้างตรงๆซื้อฮักก็ยังเงิดแต่ว่าแห้งนะมันสร้างแบบโค้งมาเมนะ งามอีหลีเหรอยอมรับคนไทยวิศวกรคนไทยมันเก่งอีหลี
การออกแบบมีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้อีกว่ะ
ทั้งกันไหม
รวยอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้ต้องฉลาดพอ
เนาะ แม่นรู้ยังได้เฮ็ดบ่ได้ต้องสลาดพร้อม
เขาไปยังอะนะ
เฮาเข้ามาถืออยู่บ่เนี่ย ถืออยู่มั้งถืออยู่ ตกใจพี่น้องบ่มีก็ตกใจนะ วันนี้ก็ มากับบาโบบ่ต้นเนาะบาโบเสียงแก่นลาวแล้วก็บ่ต้นแล้วบ่จับ ขอบคุณบ่ต้นได้ขอบคุณบ่าวโบได้ที่พามา ได้
ตรงนี้ว่ามีถ่ายอะไรไป เก็บภาพเลยไหม
เดี๋ยวกำลังจะถ่ายแล้ว FC เห็น นี่นะบาโบเห็นโครงสร้างแบบนี้นะ พวกนี้ ว่าเฮาเงินจังได๋พวกนี้เสามันพี่น้องนะ บ่แม่นธรรมดาได้เสียได้แบบนี้นะคนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ โอ้ยบอ
ซึ่งเป็นรถที่แล่นเด้ เป็นถนนเด้
ถึงเลย ถนน หมดแล้ว มุมนี้นะบ่โบงามอีหลีนะ อันนั้นภูมิพลหนึ่งแม่นบ่
แม่น
อันนั้นภูมิพลหนึ่ง
ภูมิพล1พระราม3ถ้าไปภูมิพล2ไปทางสมุทรปราการ
โอ้ทั้งหมด
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลทรงคนอง
สมุทรปราการ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้จังหวัดสมุทรปราการนะอำเภอพระประแดง เห็นโครงสร้าง ประทับใจหลาย เขาซื้อเงิดคนไทยเงิดก็เฮ็ดดีๆเคยเห็นตั้งแต่หลายๆช่องมันเคยถ่ายลงอยู่แต่ว่าเฮามันเป็นมาบ่ถูกว่าบอกตรงว่ามาบ่ถูกเนาะอยากมาถ่าย มันมีก็มาหลายคนนะท่านผู้ชมครับนะ นักท่องเที่ยวมันก็หรือว่าคนไทยมันก็จะชินแหละกับเรื่องนี้เนาะกับชินแล้วกับความเจริญแบบนี้นะแต่ว่าบ่เม็ดสำหรับบ่เม็ดนั้น กำลังมาเห็นนะพี่น้องเนาะมีก็ แบบทึ่งมากนะ ทึ่งมากที่ว่าอเมริกากำลังมาเห็นครั้งแรกนะ โอ้ฝนตกแหละท่านพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยการออกแบบการก่อสร้างคนไทย สุดยอดสุดยอดพี่น้องได้บ่เม็ดจะบัด มีหลายแยกหลายเส้นหลายบอนนะเบิ่งนะเนาะบ่ต้นเนาะ หลายแยกหลายอีหลีเนาะ
หลายสุดยอด
หลายสุดยอดเป็นเส้นกระปุ่นเลยก็ว่าได้หรือว่า เส้นขนมจีนเนาะ เส้นทางขนมจีนอีหลีพี่น้อง พุ่นอีกแยกหนึ่งนะพี่น้องนะ พุ่นอีกแยกหนึ่งนะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา วิ่งไปฝั่งพุ้นพี่น้อง ไปสะพานภูมิพล 1 แล้วก็จะไปฝั่งโน้น น่าจะไปสุขสวัสดิ์ ฝั่งโน้นน่าจะไปสุขสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะ ไป บ่าวมิตรก็พาเดินไปเรื่อยๆ นะ พื้นที่นี่ก็สะอาดสะอาดพี่น้องเอ้ย บ่าวโบ บ่าวต้นก็เก็บภาพบรรยากาศเนี่ยพี่น้องเนาะ ว่าต่างคนต่างมาเห็นแล้วก็ตะลึงนะพี่น้องนะ บ่าวมิตรก็กำลังมาครั้งแรกก็ตะลึงเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ สุดยอดนะการออกแบบ เบิ่งอันนี้เพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็รูปปั้นพระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 นะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะเห็นรถวิ่งพี่น้องเอ้ย ข้างบนนะ ถ้าบ่าวมิตรมาเนี่ยรับรองแล้วกลับบ้านบ่ได้แน่นอน กลับบ้านบ่ถืกนะท่านผู้ชมครับนะ พื้นที่นี่บ่าวมิตรบ่รู้ว่าจักไร่นะท่านผู้ชมครับ บ่าวมิตรก็บ่รู้ว่าจักไร่จัก อันนี้นะพี่น้องเนาะ กว้างมากนะ กว้างมากๆ เลย สร้างได้จั่งใดเนาะ คนไทยเก่งอีหลี โอเคครับ บ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรนะฮะ บ่าวมิตรก็อธิบายบ่ถูกนะท่านผู้ชม ว่ามาครั้งแรกข้อมูลก็บ่มีนะ แต่ว่ามาถ่ายเป็นภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ